สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้นะครับหนูพันล้านนะครับ มาที่โรงพยาบาลนะครับ ขึ้นมาเล่นที่โรงพยาบาลออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ผมก็ผ่านเข้ามาก็แวะเข้ามานะครับผม มาเยี่ยมหนูทองสุก มาเยี่ยมน้องชาย โอ้ดีใจครับดีใจ ดีใจครับได้เห็นน้องครับผมนี่ครับ นานๆจะได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจเป็นธรรมดา คิดถึงคิดถึงคิดถึง ครับผมก็คิดถึงน้องนะครับผม
มาล้างมานี่มา มามานี่นะ ได้กี่แล้ว
โมเมนต์รอง รองเท้าแตกอีกแล้วนะ
ไหน
อันนี้แตกแล้วนะเดี๋ยวทำใหม่ เปลี่ยนใหม่อีก
คอยดู ฮัลโหล สวัสดีค่ะก่อน ค่ะก่อนเร็ว ค่ะ ค่ะว่ะ ค่ะ เสียง
อ่ะเดี๋ยวให้เขาคุยกันไปก่อนให้สองพี่น้องนะครับผมคุยกันไปก่อนนะครับ นานๆทีมาเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มาถ่าย
ไงครับทองสุก ดีใจไหมลูกมีพี่สาวมาหาแล้ว
มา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  อืมอืมอืม นะ
เออ มาเดียวพอแล้วพอแล้วทองสุกกินบ่ได้นะ ครับผมนี่ครับอาการของน้องทองสุกนะครับตอนนี้นะครับผมก็ เริ่มเดินได้แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม เดินให้คุณแม่ดูหน่อยลูกมาเนี่ยมาสุก มาเนี่ยฮะมาเนี่ยมามาเนี่ยมาสุกมาเนี่ยมา เยอะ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 มาเนี่ยมา สุกมาเนี่ยมาเบนมา มาเนี่ยมา มาเนี่ยมาสุก มาเนี่ยมา มาเนี่ยมามาเนี่ยมา มาเนี่ยมา เยอะมามาเนี่ยมา มาเนี่ยมา ครับผมก็กระเพกกระเพกอยู่นะครับผมก็กระดูกก็เริ่มต่อกันได้แล้วนะครับ นี่ครับจังหวะเขาเดินนะครับผม ครับผมสำคัญเลยครับรองเท้านะครับผม เปลี่ยนใหม่ทุกวันครับผมนี่ครับมันต้องแตก อ่ะเดี๋ยวพาหนูพันล้านกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมานะครับผมจะมาช่วยแม่ควานทำความสะอาดด้วยนะครับผม นะล้านมาเยอะ เยอะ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 ล้านมาเยอะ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  บายบายเด้อทองสุกเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ มาหน่อยมาล้านมา พันล้าน เยอะ มาหน่อยมา คุณคุณ เอาออกไปอีกแล้วนั่นเบิ้งเนี่ยนั่น เดินมามานี่มา มานี่มา ลาน มา เออเก็บเอา
เก็บเอาไป
มานี่มาลานมา มานี่มา ฮะถือมา โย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 
ไอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยไป มาเลยมา
เราอยากไปอีก
ไม่อยากกลับ ยังคิดถึงน้องอยู่ มาในมาลานมาเร็วมาเร็ว มาในมา ได้ต้นหญ้าแล้วไม่เคเลยนะพันล้านนะ ไม่สนใจฉันเดินถือกินอย่างเดียวเลยนะไม่เคควานเลยนะพันล้านนะ เอาแล้วเจอเพื่อนแล้วเอาแล้ว ถอยตั้งลำหรือเอายังไง เอาละช็อตเด็ดแน่ เอาแล้ว ไปมาเด้อมาเด้อมาเด้อลานมาเด้อ เอา มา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 ลานมา โย่ถือเอาหอบเอา ฮะ มาเลยมา ฮะ เร็ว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 กลับบ้าน มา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  อืมไม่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 ยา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  มาลานมามานี่มา เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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  เยอะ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  ไป อย่าเขาไปหยอกเขา อย่าไปอย่าไปหยอกเขา มานี่ บัวแล้วมันเสียเขา มาเนี่ยมา มา พันล้าน พัน บอพันล้านมาพ่อน้อง มาหาทองสุกมาขนาดเห็นหมูก็เลยห้อง อืม ฮะ นี่นี่นี่พันล้านนี่แหละลอง
ใจนี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ มาคือว่าสั่งสั่งไอเห็นเห็นอันนี้น้องจะสินะก็เลยห้องหากัน บ่ได้เห็นกันดน เยอะเยอะเยอะล้านเยอะเยอะเยอะ กลับบ้านกลับบ้านเยอะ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  อ่ะครับผมวันนี้นะครับครอบครัวพังพันล้านนะครับก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ